สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่จำพี่เองได้ไหมชื่อเบลชื่อพี่ชื่อว่าประภาศรีแต่แววแต่ว่าต้องติดตามพี่ด้วยนะ พี่อะมีคนแต่ว่าพี่ไม่สวยไม่สวย แล้วพี่ก็ปิดการเสร็จค่ะคิดเห็นแค่กดไลค์ถ้ากดไลค์สวยถ้ากด ว่าวิว ถ้ากดดีถ้ากดแบบนี้ ก็แปลว่าสวย ถ้ากดแบบเนี้ย ก็แปลว่าเนี่ยถ้ากดแบบเนี้ยเนี่ยนิ้วโป้งอะ นิ้วโป้งลงอะอย่างเงี้ย ก็แปลว่าไม่สวย ทุกคนบอกพี่สวยเธอนะคะ เพื่อนพี่ก็มีใบเล็กกับใบพัดก็เป็นเพื่อนสนิทของพี่ที่ว่าสวยที่สุด แล้วเพื่อนพี่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วย ถ้าใครมีเพื่อนสนิทก็บอกกันมาด้วยนะ บ๊ายบายโชคดีนะคะ อันนี้โควิดกำลังระบาด เราไม่ต้องกลัวกันว่าโควิดจะระบาด ถ้าเราสู้ไปด้วยกัน มันก็จะสู้ไปกับพวกเรา พวกเรา ต้องสู้ไปด้วยกันนะ แต่พวกเราก็จะยังอยู่แต่พวกเราก็ยังอยู่นะ แค่นี้แหละ ไปก่อนนะคะ